คุณอเดลสวัสดีครับแบงก์กรุงศรีเจรจา haircut ยากง่ายอย่างไรบ้างครับที่ผ่านมาแบงก์นี้มีนโยบายอย่างไรบ้างครับ เป็นหนี้อะไรครับต้องถามก่อนเป็นหนี้อะไรแบงก์กรุงศรีมีนโยบายผมว่าเป็นแบงก์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะเป็นแบงก์ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับอืม มีนโยบาย haircut บ้างไหมมีถ้าเกิดเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะครับ เช่นสินเชื่อบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอะไรอย่างนี้ มีฮะมี คุณ หนุ่มบอกว่าขอถามอีกนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆด้วยครับ ระหว่างที่ผมโดนฟ้องธนาคารสินทรัพย์ ไปเจอผม ไอ้ ยังอาศัยใช้ชีวิต กินอยู่ด้วยกันทางเจ้าหน้าที่ธนาคารจะทำเรื่องอายัดทรัพย์ได้ไหมครับ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีสิทธิ์นะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ เล่นเราได้หาว่าเราอย่าแบบเขาเรียกว่าไงไม่ไม่ใช่ไหมผมผมเดาว่างั้นนะ ผมเพราะว่าพี่เขียนไม่ชัดเจนผมเดาว่าเหมือนประมาณว่าเราอ่ะหย่ากับเมียแล้วแบ่งทรัพย์สมบัติแล้วเรายังอยู่ด้วยกันใช่ไหม อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย อ่าถ้าเราจะถ้าเราจะถูไถไปต่อมันก็ไปเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะเช่นว่า อ่าผมมีหนี้มีสินเยอะ นะผมมีหนี้มีสินเยอะแต่ว่าทรัพย์สินเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่มันไม่ได้เอาไปค้ำประกันหนี้ อันนี้พูดแบบกลางๆนะถ้าจะอธิบายเขานะอ่าพี่ถาวรต้อง inner แบบผมนะ คือผมเนี่ยมีหนี้มีสินเยอะ แล้วทรัพย์สินตัวเนี้ยมันไม่ใช่ทรัพย์สินที่ผมไปค้ำประกันหนี้ หนี้สินผมทั้งหลายมันคือหนี้บัตรหนี้อะไรที่ผมเอาไปทำสำมะเลเทเมาผมไปใช้จ่ายกินเที่ยวของผมคนเดียว นะผมเอาไปเอาอบนุ่งเอาอบนวด เอาไปค็อกเทลเล้า กดบัตรไปแทงบอลหรืออะไรก็ตามซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเมียผม อืมนะทรัพย์สินอภาไอ้ ที่ดินหรือบ้านหลังเนี้ยมันเป็นทรัพย์สินที่ผม สร้างกันมากับเมียผมก็ต้อง ไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนด้วย นะผมก็ต้องยกให้เขาแล้วก็หย่าแล้วก็ยกให้เขาไป เออ ก็แค่นั้นเองนะแต่ส่วนผมจะมาอยู่กับเขาต่อเหมือนเดิม มันก็เป็นอะไรที่ มนุษยธรรมอ่ะ <laughs> ไม่งั้นผมก็ต้องไป เช่าบ้านอยู่ อ่าลูกก็บอกว่าแม่ให้พ่ออยู่ด้วยเหอะถึงแม้พ่อจะเป็นหนี้เป็นสินเยอะ นะสงสารพ่อแม่ <laughs> นะ ก็มันก็เป็นไปได้นี่ครับพี่หนุ่ม ถูกไหม มันก็เป็นไปได้นะตามที่ผมบอกเนี่ย อืม พี่หนุ่มว่าผมอยากให้แบงก์ชาติช่วยเจรจากับเจ้าหนี้ทุกสถาบันให้ไปในทางเดียวกัน ให้รู้เรื่องก่อนครับบางสถาบันยังไม่เข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้เลยครับ ถูกต้องครับ คุณไทยเนวาน่าบอกว่าสร้างวินัยโดยความรู้ทางการเงินสองปล่อยกู้กับคนมีความสามารถทางการเงิน แต่ก็มาบ่น อะไรเนี่ย ซ่าปล่อยกู้น้อยเข้าไม่ถึงบ้าง สามบีบให้สถาบันการเงินพัฒนาสร้างวินัยก่อนให้กู้ สี่ให้ทำตามมาตรการ นี่เขาสรุปให้ฟังนะเยี่ยมมากเลย <laughs> แบงก์ชาติประสงค์มีฐานข้อมูลสกอร์ทางเลือก Alternative Score เก็บพฤติกรรมการใช้เงินมาประกอบการกู้ อืม เอ๊ะนี่ไปเอาข่าวจากไหนเนี่ย <laughs> สรุปให้เลยดีมากเลยครับ นี่เก่งนะฟังข่าวที่ผมอ่านแล้วเข้าใจอ่ะ <laughs> คุณหนุ่มบอกว่าเวลาผมอ่านแต่ละมาตรการช่วยเหลือของแบงก์ชาติแล้วต้องกินยาพาราสองเม็ด <laughs> คุณสุทธินีบอกว่าเมืองไทย อะไรเนี่ยแคปิตอลให้กู้ประมาณ ห้าพัน ค่ะ ใช้หลักฐานจากบิลค่าไฟ อ๋อ กำลังฮิตเลยใช่ไหมคุณโจ โจโยอะไรเนี่ยโจโจ้ฮะ มีหมายศาลมาที่บ้าน ทำไมมีเลขคดีดำและคดีแดงในใบเดียวกันคืออะไรครับ เอ้า ก็ฟ้องเรียบร้อยดิฮะ อืม ฟ้องเรียบร้อยแล้วฮะ คืออะไรขิงคุณอ้อนนะครับ คืออะไรไม่เข้าใจ แต่ถ้าเกิดมีหมายมาจากคดีดำคดีแดงก็เขาเป็นหมายคดีแดงมาให้คุณแล้วสิครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ ฟ้องไปแล้วเนี่ยฮะ พิพากษาไปแล้วเนี่ยฮะ อืม แต่ว่าพิพากษาไปแล้วนะครับ อืม โดยไม่รู้ตัวเลยเนี่ยคุณเนี่ย พิพากษาไปแล้วครับ คุณธนาบอกว่า เอ่อ <coughs> ที่รับไม้ต่อจากบัตรเครดิตมีบริษัทไหนที่เจรจาง่ายๆบ้างนะครับ ตอนนี้โดนของ เจ เอ็ม เอส เจ เอ็ม เอส ไม่น่าจะเป็น เจ เอ็ม ที ป่ะ ที่มาจาก Tesco กับเหลือของ K-Bank กับ เค ที บี ที่จ้างเองครับ อืม เจรจาง่ายๆบ้างนะครับ มันก็ง่ายหมดแหละ แต่ละที่ถ้าคุณไม่มีอะไรให้คุณ คุณ เขาเรียกว่าถ้าเกิดคุณได้เปรียบเจ้าหนี้มันก็เจรจาง่ายหมดละครับ อืม อย่างผมอะ ตอนผมเป็นหนี้ผมเจรจาง่ายทุกอัน เพราะผมไม่มีเงินเดือนแล้ว <coughs> ไม่มีเงินเดือนให้มันยึด ไม่มีอะไรให้มันยึดเลยอะ <laughs> มันก็เจรจาง่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เคยได้มาแล้ว แต่ไม่จ่าย อืม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มาก็ไม่จ่ายอยู่ดี <laughs> ถ้าจ่ายทำไมอะ เป็นหนี้บัตรตั้ง สามสี่ แสนเนี่ย สมมุติเป็นหนี้บัตร สามแสน พี่เนี่ยลดให้สุดๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีใครได้แบบนี้นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสน สี่หมื่นห้า ก็ขอบคุณครับน้องแต่พี่ก็ไม่จ่ายดิไปจ่ายทำไมวะ สี่หมื่นห้าพัน เก็บเงินไว้ดีกว่าป่าวะ ใครจะว่าผมนิสัยไม่ดีก็ช่างเหอะแต่ผมพูดความความจริงที่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะ แต่ว่าผมเป็นคนนิสัยไม่ดีก็ว่าไปเหอะเพราะผมเอาเงินเขาแล้วผมไม่ไปจ่ายเขาอ่ะ แต่ผมไม่จ่ายจริงๆอ่ะลดให้ผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่จ่ายเลย เออเพราะว่า จะเจรจาง่ายหรือเจรจายากมันขึ้นอยู่กับ คุณสมบัติของตัวคุณเองนั่นแหละ คุณสมบัติของคนกู้อ่ะ คุณมีคุณสมบัติที่ดี มันก็ไม่ให้คุณลดง่ายๆหรอกครับมันไม่ลดให้คุณง่ายๆหรอกครับ นะแต่ถ้าคุณมีคุณสมบัติแบบผมสมัยก่อนเนี่ยนะครับเงินเดือนก็ไม่มีทรัพย์สินก็ไม่มี statement ก็ไม่มี <laughs> อะไรเลยเออนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะได้มาแล้วนะครับ คุณไทยเนวาน่าบอกว่างานแบงก์ชาติออกมาตรการแปลงนโยบายการคลังเป็นการเงินกำกับสถาบันการเงินเด็บจบนอกไม่ลงมาจากหอคอยงาช้างกันหรอกจ้า <laughs> ครับ คุณนัทภาษีที่ดินผมมั่วมาก ขนาดไปแย้งตั้งแต่เริ่มต้นเก็บปีแรกก็ยังส่งมาแบบเดิมไปแย้งแล้วให้จ่ายปีหน้าแทน จริงๆผมต้องพูดตรงๆเลยภาษีที่และสิ่งปลูกสร้างที่ให้พวกสำนักงานเขตเป็นคน เป็นคนทำอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก จริงๆผมบอกเลยว่ามาตรฐาน พูดไปก็ไม่ดีมาตรฐาน อืมเนี่ยแหละหน่วยงานที่ที่ดูแลตรงนี้มั่วเอางี้นะมั่วแล้วกันเอาเป็นว่ามั่วอืมมั่วจริงอย่างที่คุณนัทบอกแหละอืม คุณอนงนาถบอกว่าหย่าแล้วตัวไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ชื่ออาศัยอยู่ในทะเบียนบ้านกับเราจะโดนข้อหา หย่าหลอกไหมคะ เออ ไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับก็ต้องไปชี้แจงก็เขาไม่อยู่กับเราจริงๆ อืมแต่ก็ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านออกไปแค่นั้นเอง ไม่เห็นจะมีอะไรเลยไม่ต้องไปกังวลหรอกครับ ไม่ต้องไปกังวลหรอกครับ คุณสันติธนาคารไม่เรียกคุยครับ แต่ให้สำนักทนายความส่งใบทวงหนี้มาแทนจะทำแบบไหนได้บ้างครับ คือยังไงนะให้สำนักงานทนายส่งทวงหนี้แทนจะทำแบบไหน ก็คุณก็คุยถ้ามันให้คุยกับทนายความคุณก็คุยกับมันนี่ถ้าเกิดคุณไปคุยกับธนาคารธนาคารมันก็จะบอกว่าอ๋อมอบอำนาจให้ทนายความเป็นคนคุยแล้วเราจะไม่คุยก็ก็คุยกับทนายก็แค่นั้นแหละ อืม แต่จะมีคำถามมาที่ผมตอบว่าแล้วจะคุยยังไง <laughs> มันตอบไม่ได้จริงๆนะอย่าถามผมแบบนี้เลยครับ เนี่ยจะมีวิธีไปคุยเขายังไงมันตอบไม่ได้อ่ะ จริงๆนะมันมันไม่สามารถสอนได้อ่ะ ผมตอบแบบเป็นหลักการไม่ได้หรอกเพราะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของลูกหนี้แต่ละคนอืม อย่างคุณน่ะอย่างผมอ่ะอย่างที่ผมบอกผม ตอนผมเป็นหนี้ผมเปิดตัวเลยผมบอกเอางี้นะ เงินเดือนกูก็ไม่มี อะไรกูไม่มีให้มันยึด เออ นะ อยากทำอะไรก็ทำไป จะฟ้องก็ฟ้องไปเถอะ เพราะว่ากูไม่มีอะไรอยู่แล้วนะบางคนบอกว่าเนี่ยโอ้ยเนี่ย ลดหนี้ขนาดนี้ยังไม่ปิดอีกครับผมผมปิดของคุณไป ผมก็ยังเป็นหนี้เสียอีกอยู่ดีอ่ะผมมีหนี้อยู่เป็นสิบใบ นะผมเป็นเป็นหนี้บัตรเป็นสิบใบ ผมจ่ายหนี้คุณปิดเรียบร้อยอีกเก้าใบผมก็ไม่ดีอยู่ดี ผมก็ขึ้นในบูโรอยู่ดี ผมจะจ่ายไปเพื่ออะไรวะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเงื่อนไขหรือวิธีการในการเจรจาหนี้แต่ละแต่ละเจ้าแต่ละสถานะของลูกหนี้มันตอบไม่ได้ ทีนี้ผมบอกขึ้นอยู่กับสถานะของตัวคุณเอง ถ้าคุณ ดูแล้วมันได้เปรียบเจ้าหนี้คือคุณไม่มีอะไรให้มันยึด นะก็ ท้าทายไปเลย <laughs> ไปเลยไปไปฟ้อง อืม ไปฟ้องไปไม่มีอะไรยึดหรอกอืมแต่ถ้าเกิดคุณเงินเดือนไม่เป็นแสนเนี่ยเงินเดือนเป็นแสนมีทรัพย์สินอยู่เงี้ยคุณก็ต้องรู้แล้วว่าเอ้ยคุณเสียเปรียบมันนะเพราะว่าคุณสามารถโดนมันอายัดเงินเดือนเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามันพิพากษาเรียบร้อยคุณสามารถจะโดนมันอายัดทรัพย์สินคุณเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าคุณไม่เตรียมตัวก่อนตั้งแต่แรกอืม แต่ถ้าคุณฟังช่องผมไว้ตั้งแต่แรกๆคุณก็จะไม่ควรมีทรัพย์สินอะไรเหลือเยอะติดตัวแล้วอ่ะ <laughs> ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเป็นหนี้เสียคุณต้องเอาออกให้หมดแล้วอืม คุณโจโจ้ว่าพิพากษาแล้วเป็นไรไหมครับเป็นบัตรเครดิตอีออนแล้วอีกนานไหมครับจะบังคับคดีกี่ปีครับจะหลุดยอด เจ็ดหมื่น กว่ารวมค่าศาลแล้วแสนกว่าแล้ว คิดว่าไม่มีอะไรให้ยึดไม่มีก็ปล่อยไปเถอะครับก็หลังพิพากษาสิบปีอะครับอืม หลังพิพากษาสิบปีก็ปล่อยให้มันยึดไป เอ้ยไม่ใช่ปล่อยหมดอายุความไปฮะ คุณนัทบอกว่าบ้านผมให้เช่าแต่ย้ายชื่อเข้าไป เป็นหลังแรกอืม บอกจะเก็บแบบพาณิชย์ก็เลยว่าทำไมจะเก็บอย่างนั้น สิทธิ์บ้านหลังแรกในได้รับการไม่ใช่เหรอไม่ไม่ให้ว่ามามั่วก็ไม่รู้ว่าจะรู้ว่าไงแล้วก็ถูกต้องคุณต้องเอาเงินคุณต้องเอาชื่อคุณเข้าบ้านหลังที่คุณคิดว่ามีราคาแพงที่สุดอ่ะ อ่านะ นอกนั้นก็ ไม่ถ้า มันก็จะเก็บแบบทั่วไปนี่ไม่ใช่เก็บแบบพาณิชย์เออคุณเอาเอาชื่อเข้าบ้านหลังที่มีราคาแพงสุดจะได้เสียค่าภาษีถูกที่สุดอืม อ่านว่าอะไรเนี่ยฮะ อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก เงินเดือนเข้าแบงก์กรุงเทพถ้ายังไม่ฟ้องแบงก์มีสิทธิ์ยึดเงินไหมครับ เออ ถ้าคุณเป็นหนี้แบงก์กรุงเทพแล้วเงินเดือนเข้าแบงก์กรุงเทพก็มีสิทธิ์ครับ อ่ามีสิทธิ์ครับ คุณจักรินบอกว่าก่อนยื่นกู้ควรหยุดใช้บัตรเครดิตล่วงหน้าประมาณกี่เดือนครับหรือปิดบัตรเครดิตประมาณ คือแนะนำว่าใช้บัตรเครดิตได้นะครับ แต่ควรใช้เต็มจ่ายเต็ม นะหรือว่าค่อยๆลดภาระหนี้ลงก่อนยื่นกู้สักประมาณหกเดือนน่ะไม่จำเป็นต้องปิดบัตรก็ได้นะครับ ลดภาระลงเรื่อยๆเช่นคุณมีวงเงินบัตร ห้าหมื่น คุณก็พยายามให้ลดลงจากวงเงินเต็มๆให้เหมือนเหลือสัก สี่หมื่น พยายามลงให้ได้สักเดือนละหมื่นนะหกเดือนคุณก็ไม่เหลือแล้วอ่ะเดือนละห้าหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น สองหมื่น แล้วก็หมดแล้วก็ นะแค่นั้นพอไม่ต้องปิดก็ได้ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับค่อยๆลดยอดลงได้ครับ คุณธนาบอกว่าขอบคุณครับงั้นมีวิธีคุยให้ไม่ให้ดอกเดินระหว่างเจรจาไหมครับไม่มีครับ คุณบอกว่าห้ามคิดดอกเบี้ยผม ให้หยุดดอกเบี้ยได้ไหมไม่มีครับ เดือนที่แล้ว เค แบงก์ ยอดหนี้ผมสิบแปดบวกบวกบวกเขาให้จ่ายจบ แปดพัน ผ่อนหกเดือน แปดพัน แปดหมื่น ไม่รู้นะพอมาเดือนนี้มาเสนอเก้าผ่อนหกเดือนพร้อมจบไม่ก็ยืนยันไปดิฮะไม่เห็นเป็นไรยืนยันไปยืนยันไปยืนยันไปแปด อืม เหมือนลูกค้าผมอ่ะ หลายคนจะกังวลว่าเฮ้ยดอกเบี้ยมันเดินไปเรื่อยๆเลยทำไงดีไม่ต้องไปกังวลหรอกครับดอกเบี้ยมันเดินไม่เดินช่างมันเถอะ ไม่ต้องไปสนใจ เพราะถ้าเกิดคุณจะ haircut อยู่แล้วคุณขอ haircut อยู่แล้วมันจะอยากเดินให้มันเดินไป เออนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลัวหรอกไอ้ที่มันให้คุณจบ ผมก็ไม่รู้นะหมื่นแปดสิบแปดบวกบวกบวกนี่คืออะไรแสนแปดหรือเปล่านะ เอ่อพอเดือนที่แล้วบอกให้จบแปดหมื่น พอเดือนนี้บอกเป็นเก้าหมื่นมันก็จะบีบคุณให้คุณรีบตัดสินใจคุณบอกว่าเอางี้แล้วกันก็จบอยู่ที่แปดหมื่นเหมือนเดิม นะผ่อนหกเดือนเดือนเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวคืนเย็นเอ่อสิ้นเดือนนี้จัดการให้ทำจดหมายยืนยันมา เออนะบ้าหรือเปล่า กูไม่ได้จ่ายช้าไปแค่เดือนเดียวมึงเอาเพิ่มขึ้นเดือนละพันหกเดือนนี่หกพันเลยนะเดือนนึงนี่มันหกพันเลยเหรอวะ <laughs> ฮะ เดือนนึงนี่มันขึ้นหกพันเลยเหรอ แสนแปดดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดอกเบี้ยสิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีดอกเบี้ยเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนดอกเบี้ยแม่งแค่พันกว่าบาท ตอบช้าไปแค่เดือนเดียวมึงขึ้นไปตั้ง หกพันเลยเหรอมึงบ้าเปล่าเนี่ย พูดแบบนี้ได้ไหมวะ พูดแบบนี้ได้ไหม ถ้า <laughs> พูดแบบนี้มันยอมคุณแน่นอนเลยอืม จริงๆเออ คุณไทยเนวาน่าบอกว่าในวงการตามหนี้บริษัทไหนโหดสุดสามดับแรกจะได้ตั้งหลักทันจ้าบริษัทไหนโหดสุดคืออะไรบริษัทตามหนี้ผมไม่ค่อยได้คุยด้วยหรอกครับ อืม ผมไม่ค่อยได้คุยกับพวกบริษัทตามหนี้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่า หนี้ส่วนใหญ่ของผมเป็นหนี้สินเชื่อธุรกิจอ่านะหนี้ส่วนใหญ่ของผมเป็นสินเชื่อธุรกิจเพราะฉะนั้นผมจะคุยกับพวกแบงก์ธนาคารซะมากกว่า นะลูกค้าผมส่วนใหญ่วงเงินก็ เป็นหลักสิบเป็นหลักร้อยมากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บริษัทตามหนี้พวกนี้ <laughs> ผมไม่ได้คุยหรอก เออมันจะเป็นพวกบัตรบริษัทตามหนี้เป็นพวกบริษัทเป็นพวกบัตรบัตรเครดิตบัตรสินเชื่อเงินสดอะไรอย่างนี้มากกว่า นะผมไม่ค่อยได้คุยหรอกครับกับไอ้พวกพวกนี้ไม่รู้อะครับ แต่ที่รู้ๆไม่ไม่ใช่โหดสุดหรอกครับเหี้ยสุด <laughs> ไม่พูดชื่อดีกว่าเออ นะ เออชื่อเหมือนนักร้องอ่ะเอออย่างนี้นะชื่อเหมือนนักร้อง <laughs> ชื่อบริษัทเหมือนนักร้องผู้ชายเออคุณพีทมังกรดำห้าหมื่นส่วนมากเขาจะฟ้องไหมครับไม่มีทรัพย์สินครับ ไม่น่าจะฟ้องหรอกฮะเพราะว่าอืมแต่จริงๆอาจจะฟ้องก็ได้นะเขาอาจจะฟ้องคุณคือเขาฟ้องเขาเขาเขาขายเวลาเขาจ้างทนายความเขาฟ้องแบบเขารวมเขารวม รวมลูกหนี้หลายๆเจ้าแล้วฟ้องจ้างทนายทีเดียวได้เคสละสองสามร้อยมั้งทนายความฟ้องพวกหนี้บัตรพวกเนี้ยได้เคสนึงสองสามร้อยนะที่ผมจำไม่ผิดที่คุยคุยกับรุ่นน้องนะ ก็คงฟ้องหมดแหละแต่คุณไม่มีอะไรเขายึดเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เงินเดือนไม่ถึงสองหมื่นก็อายัดเงินเดือนไม่ได้นะครับอืม คุณอาบอกว่ากลัวเรื่องดอกเบี้ยจะขึ้นตามอเมริกาจะล้มทั้งยืนเอาง่ายๆแต่ถ้าไม่ไหวก็คงต้องปล่อยไป เออมันคงไม่ขึ้นเร็วขนาดนั้นหรอกครับคุณอาร์มสมมุติว่า สมมุติว่าค่าเงินดอกเบี้ยไทยกนง.เขาขึ้นดอกเบี้ยสลึงหนึ่งอ่ะสมมตินะดอกเบี้ยกนง.ขึ้นดอกเบี้ยสลึงหนึ่งจากตอนนี้กนง.ดอกเบี้ยมาตรฐาน ดอกเบี้ยอ้างอิงไทยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขึ้นมาสลึงหนึ่งอ่ะ อ่ะขึ้นมาสลึงหนึ่งแบงก์ไทยมันก็จะขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสองห้า อืม คุณมีหนี้อยู่เท่าไหร่ล่ะ อ่าเดี๋ยวผมคำนวณนะคุณมีหนี้อยู่สิบล้านเอาคุณมีหนี้สิบล้าน ขึ้นดอกเบี้ยมันคูณ หนึ่งจุดสองห้า อ่าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่า เท่ากับ แสนสองห้าถ้าคุณมีหนี้สิบล้านนะ ขึ้นมา หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับแสนสองห้า คุณก็จะมีถ้าคุณมีหนี้สิบล้านดอกเบี้ยคุณก็จะแพงขึ้นประมาณหมื่นหนึ่งเลยเหรอวะเนี่ยโอ้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะสิบล้าน ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งจุดสองห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าอ่านะสมมติเขาขึ้นดอกเบี้ยมา ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า อ่า ศูนย์ จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เท่ากับปีละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เท่ากับเดือนละพัน นะถ้าคุณมีหนี้สิบล้านนะถ้าคุณมีหนี้สิบล้านแล้วกนง.ขึ้นดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดห้า เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า แบงก์ก็มีโอกาสที่จะปรับ ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ถ้าคุณกู้สิบล้าน คุณจะต้องเสียภาระดอกเบี้ยแพงขึ้นเดือนละพัน ผมว่ามันก็ยังไม่ไม่เป็นไรมั้ง <laughs> ใช่ไหม เออนี่คือสิบล้านนะแต่ถ้าร้อยล้านเนี่ยคุณจะเสียดอกเบี้ยแพงขึ้นกว่าเดิมหมื่นหนึ่งต่อเดือน ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ